สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขขาตั้งนะครับขาตั้งคู่ที่มันฝืดนะครับ เวลาที่เราเอาขาตั้งลงนะครับ ลงไปแล้วมันก็ฝืดนะครับแต่ทีนี้ เราจะเอาขึ้นมันก็ฝืดเหมือนกันนะครับ เราต้องใช้มือในการยกลงยกขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมีวิธีแก้ไขง่าย ๆนะครับ กรณีที่เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับอันนี้คันนี้ผมได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกที่ มีปัญหาก็คือว่า เอาลงยากนะครับ แล้วก็ขึ้นก็ยากนะครับ มันก็เลยลูกค้าก็เลยมาให้ทำการแก้ไขให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนอนรถไว้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ อันนี้ผมได้ทำการนอนรถไว้แล้วนะครับ ดูสิครับ อันนี้ ที่มันฝืดนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย มันจะมีดิน ขี้ดินแล้วก็ขี้สนิมนะครับ มาเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ เต็มเลยนะครับทำให้แกนตัวนี้กับขาตั้งคู่ตัวนี้มันฝืดนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขง่ายๆของผมก็คือ ผมจะใช้หินเจียนะครับ หินเจียตัดนะครับ ตัดตรงนี้เลยให้มันเป็นแผลนะครับ ตัดให้มันเข้าไปถึงแกนนะครับ ให้มันเป็นแผลเสร็จแล้วเราก็จะโยกนะครับ โยกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หยอดน้ำมันเครื่องนะครับ หยอดน้ำมันเครื่องไปนะครับ มันก็จะลื่นนะครับ ตอนแรกคือฝืดมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ลื่นมากเลยนะครับผม นะครับ ที่ตอนแรกที่เราไม่สามารถที่จะหยอดน้ำมันเครื่องเข้าไปได้ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีที่ให้เราหยอดเลยนะครับ เราก็เลยได้ทำการตัดออกนะครับ ตัดแค่บางส่วนนะครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยยังเหลืออยู่นะครับ ด้านข้างยังเหลืออยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ หยอดลงไปนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ลื่นเลยนะครับ ทำแก้ไขง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ให้เราทำการตัดปุ๊บนะครับ แล้วเราก็หยอดน้ำมันเครื่องแล้วก็โยกไปโยกมานะครับ มันก็จะลื่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ